ต่อไปเลย
สวัสดีค่ะ ครูกบชื่อพรทิพย์เกี่ยวมาศมาจากโรงเรียนปากจันวิทยาค่ะ
สวัสดีค่ะครูแก้วกอบแก้วบุญราชโรงเรียนเมืองชุมพรบ้านเขาถลงค่ะ
สวัสดีค่ะครูอ้อยค่ะ อินทิราฤทธิเดชมาจากโรงเรียนภูบดินทร์พิทยาลัยค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่านเองนะคะ ครูเพียงจิตจากท่าแซะรัชดาภิเษกค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงแมวค่ะ
อีกคน
สวัสดีค่ะครูธารณีทองเหล็มนะคะ มาจากนิรมนชุมพรค่ะ
ผมรู้แล้วเด็กหญิงหมวยเด็กหญิงแมวตรงกลางเลยสามคน มาผมเห็นแล้ว มาเด็กหญิงเห็นแววแล้วว่าเกิดแน่สีชมพูนี่เกิดพี่ป๋อด้วยพี่ป๋อตรงกลางเลยจ้าระหว่างสองคนเลย อย่าให้เสียชื่อขยับคนอื่นนี่ผมดูผ่านๆแต่ต้องถูกใจสามคนนี้ พร้อมไหมพร้อมสตาร์ท อ้าวเริ่ม
3 4 ชมพูน่ารัก
ชมพู เดี๋ยว คือกลุ่มนี้มีความสุขในการทำท่ามาก ผมชอบขออีกหนึ่งครั้ง พร้อมไม่พร้อมให้ทำอย่างนั้นแหละเพราะชอบ เหตุผลคือชอบ3 4โอ้โห พี่ป๋อไม่ทำให้เสียชื่อจริงๆเชิญเลยครับต่อไปสีชมพูเลยครับ
คันหู ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย อันนี้มันคันอยู่ข้างในคันหูที่ไร เล่นได้ไหมคะน้ำจากหัวน้ำของเขา ก็เอาสำ ปั่นอย่างดี มันคันอยู่ดี สลับกันมันจี๊ดคันเหลือทีคันหูทุกทีมันคนโลกคนฉัน โอ้ย เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูทีไรขนลุกทุกที แม่จ๋าหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยคันอยู่อย่างนี้ ตอนเด็กๆไม่เคยคันสักที ตอนเป็นสาวแต่2-3 ปีผู้หนูก็มีอาการคันคัน ให้เขียนบรรยายมาถึงหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อเคยบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายและสุขสกายเป็นชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ ฝันที่ว่าคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสขอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ว่าแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด่นแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนเปอร์เซ็นต์เป็นท็อปเป็นเกรดที่เก็บไว้หน้าคอดู กล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย เป็นเมียก็ตั้งแต่ได้เจอกัน เก็บมาฝันแล้วก็บอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์ในนี้พออยู่